อืมเออ ขอถามอะไรหน่อย เธอเป็นคนทำเลอะใช่ไหม
เออ
ไม่ดีรู้ไหม
เออ
ช่วยเก็บได้ไหม ร่วมมือกันทิ้งขยะลงพื้นใช่ไหม มันสกปรกรู้ไหมทิ้งให้ถูกได้ไหม
เออ เออ อ่ะได้ได้ช่วยกันแยกขยะ
ช่วยกันแยกขยะได้ไหม ทิ้งให้เป็นที่ได้ไหม เธอทำได้ใช่ไหม
อ่ะได้ได้
หน้าที่พลเมืองรู้ไหม มีวินัยกันไว้ ทำให้เป็นนิสัย เมืองจะได้น่าอยู่สวยงาม กรุงเทพมหานคร เชิญชวนทุกคนมาร่วมกันสร้างวินัยที่ดี โดยการทิ้งขยะให้เป็นที่ ช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลทั้งในพื้นที่สาธารณะ บริเวณชุมชน ตลอดจนพื้นที่รกร้าง และกรุงเทพมหานคร ยังบริหารจัดการเรื่องความสะอาด โดยการติดตั้งคอกเขียว จุดทิ้งขยะริมถนน ทำความสะอาดจุดทิ้งขยะ และทางเท้าอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขอนามัยที่ดี พัฒนารถจัดเก็บขยะขนาดเล็ก และรถช่วยลากขยะ เพื่อเข้าถึงตรอกซอกซอยและชุมชน ลดปัญหาขยะตกค้าง เพิ่มรอบการจัดเก็บขยะให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ดำเนินการจัดเก็บขยะชิ้นใหญ่ และนำข้อร้องเรียนเรื่องขยะตกค้าง ดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน และถ้าพวกเราช่วยกัน กรุงเทพก็จะเป็นเมืองที่สะอาดปลอดภัย และน่าอยู่สำหรับทุกคน